ติดต่อเชิญอาจารย์ผู้สอนนะส่วนใหญ่ก็เป็น ลูกศิษย์เราเนี่ยนะครับ แล้วก็จบไปก็ไปเป็นอาจารย์ แล้วก็พาลูกศิษย์ลูกหามานะครับ มี ทราบว่ามีทั้ง มอรังสิตศรีปทุมรามคำแหง เซนต์เทเรซาหรืออะไรเนี่ยนะครับ มามากันเยอะแยะไปหมดนะครับนะเจ็ดแปดสถาบันนะ
เราเป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะครับ ที่เกษมบัณฑิตปริญญาโทนะฮะครับ สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลนะฮะก็ ก็ดีใจครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเหมือนพานักศึกษานะฮะได้มา ร่วมกิจกรรมได้มาแบ่งปัน นะครับแบ่งปันกับมหาลัยอื่นๆนะครับ ก็ได้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักศึกษาเลยที่จะได้เห็น มหาลัยอื่นๆนะครับ รวมถึงเราก็ได้มาแชร์ว่าการทำงานหรือ ปัญหาหรือเทคนิคอะไรที่ที่ทำให้ภาพยนตร์นะครับมันออกมาดีหรือ พัฒนาในอนาคตนะครับก็ก็รู้สึกดีใจมากแล้วคิดว่าเป็นโครงการที่ดีเลยครับเป็นโครงการที่ กันเองนะครับแล้วก็ได้ได้มาดูหนังเด็กๆแล้วเห็นได้ว่าเออ
มา มาร่วมร่วมกิจกรรมวันนี้น้องรู้สึกยังไงอะคะ
อย่างแรกเลยนะครับผมก็มาตั้งแต่เช้าก็คือที่นี่ให้การต้อนรับที่ดีมากเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเราก็มาไกลแล้วก็หลายๆสถาบันก็มาด้วยครับ
แล้วก็น้องมีความคาดหวังยังไงต่อคะแบบ ความคาดหวังในวงการนี้
อ๋อในวงการภาพยนตร์ครับ
ใช่ใช่
ผมคาดหวังว่าเออภาพยนตร์ไทยจะไปได้ไกลมากกว่านี้ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่มาวันนี้ก็คืออยากจะมาดูผลงานหรือว่าชมผลงานของเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าหลายสถาบันเตรียมเออผลงานของตัวเองมาเราก็เลย
ที่ได้มาร่วมโครงการเนี้ยคือจากหัวข้อครับว่า First Love เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแนวความคิดที่เราอยากจะนำเสนอมุมมองของคนทำหนังเรื่องแรก แก่คนอื่นครับว่า ต่อต่อจากตัวผู้กำกับหรือจากคนสร้างครับสู่คนรับดูเอ่อคนคนดูว่า เออเนี่ยคืออารมณ์แรกของของคนที่ทำหนังเรื่องแรกเขาต้องพบเจออะไรบ้างต้อง เจอความเจ็บปวดแบบไหนเจอความหลงใหลแบบไหน อะไรประมาณนี้ครับคืออยากจะส่วนหนึ่งคือก็อยากให้น้องๆรุ่นใหม่อะ ที่เข้ามาร่วมโครงการนะครับเขาได้รับรู้ความรู้สึกว่าการทำหนังอะในทุกๆ process อะครับมันมีทั้งความเจ็บปวดและความงดงามในแบบของมัน อะไรประมาณนี้ครับ <chuckles> แล้วก็ คำถามข้อที่สองนี่คืออะไรนะครับ
คาดหวัง
ความคาดหวังจากตัวหนังที่จะมาฉายใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็วงการหนังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ่าถ้าความคาดหวังของตัวหนังที่ได้ฉายครับคือโดยพื้นฐานแล้วคนทำหนัง เรื่องแรกอย่างพวกผมหรือหลายๆคนนะครับนักศึกษาเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะเอาหนังเรื่องแรกของเขาอะครับมาเปิด เพื่อให้ให้หนังมันทำหน้าที่ของมันนะครับในการนำเสนอในสิ่งที่ตัวผู้กำกับเขาต้องการจะพูดออกมา ทีนี้การที่เราเกษมบัณฑิตคือก็ส่วนหนึ่งผมก็เป็นเด็กเกษมด้วยเนาะ การที่เราคุยกันว่าเอ้ยเราจะตัดจัดตั้งโครงการนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทำณจุดนี้เพื่อให้หนังได้มีได้มีพื้นที่ในการ ในการนำเสนอของเขา ครับ ตรงนี้เราก็เลยคิดว่าเราคุยกันในหมู่ของเด็กเกษตรที่มาเรียนปอโทครับว่าเฮ้ยโครงการนี้น่าสนใจ โดยที่ตัวผมเองก็มีความคาดหวังอย่างนั้นว่าการที่หนังมันทำออกมาแล้วแล้วมันได้แค่ส่งงานได้แค่นำเสนอในโปรเจกต์ในวิชามัน มันก็ จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเสียเงินไปแล้วก็เท่านั้นก็เลยคิดว่าเออการที่เรามาร่วมโครงการแบบนี้มันอย่างน้อยที่สุดก็คือให้หนังมันได้ทำหน้าที่ในแบบของมันถึงแม้ว่ามันจะออกมาแล้วแย่ดีหรือยังไงผมตรงนั้นผมมองว่าเราเป็นจุดที่ ไม่อยากให้มามองดีกว่าอย่างน้อยให้หนังมันดำเนินต่อไป ให้ตัวหนังอ่ะมันได้ present ตัวมันเองออกมาแล้วกันไอ้เรื่องแผลที่ว่าอุ้ยหนังยังไม่สมบูรณ์เลยหรืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนังมันยังไม่เสร็จเลยมันยังออกมาไม่ดีผมมองว่าตรงจุดนั้นอ่ะเราเราไม่ได้วิจารณ์กันเราเอามาคุยกันมากกว่าว่าเฮ้ยคุณทำแบบนั้นสิคุณอะไรแบบนี้ส่วนหนึ่งส่วนต่อมาที่จะได้รับต่อมาก็คือได้รู้จักกันและได้ เพิ่มพูนความรู้ที่ไปต่อ จากเดิมที่เราอยู่แค่นี้ แต่พอเราได้ฉายหนังของตัวเองแล้วโดนวิจารณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมันอย่าใช้คำว่าวิจารณ์เลยได้คุยกันกันกันกับคนที่ทำมาด้วยกันหรือคนอื่นเงี้ยครับมันจะนำเสนอสิ่งที่
แรกคาดหวังกับงานนี้ไม่ใช่อะไรนะ
อ่ะ
ความรู้สึกใช่ไหม
อ่าความรู้สึกต่องานนี้
ความรู้สึกต่องานนี้จริงๆผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ดีมากเพราะว่าอย่างผมเองอะ สถาบันผมเพิ่งเพิ่งเปิดใหม่ใน หมายถึงเด็กฟิล์ม
อ่าครับ
เอ่อเพิ่งเปิดใหม่ก็คือเราไม่เอ้ยเราเราไม่มี connection เลย เราไม่มี connection ไม่มีรุ่นพี่ไม่มีใครให้ตาม ก็คือถ้าฉายหนังก็จะฉายแค่ในมอแล้วก็จะจบ ก็คือไม่มีอะไรแล้ว อะไรอย่างนี้ พอได้มาฉายข้างนอกผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ได้พาหนังตัวเองมาเจอ มาเจอของจริงมามาเจอแบบว่ามาเจอผู้คน
ถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่มาร่วมงานภายในวันนี้ค่ะว่ารู้สึกยังไงนะคะ
อ๋อความรู้สึกที่มาร่วมงานใช่ไหมครับ ก็ขอตอบในฐานะคนที่อยู่กับโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ต้นละกัน เพราะว่าเราเราถือว่าเป็นพ่องานอะไรอย่างนี้ละกันนะ ก็ผมรู้สึกว่าก็ดีใจที่มันจากจากให้มันมันมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ในที่สุดนะครับ เพราะว่าเราก็คาดหวังว่าเออทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยเขาคือโครงการนี้จริงๆอ่ะเดิมทีอ่ะเราเราอยากให้มันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนได้รู้จักกันอ่าแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าในวงการเนี่ยมันไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะว่าผมผมต้องเข้าใจอย่างนี้นะเวลาเราเรียนเรียนวิชาภาพยนตร์อ่ะเราเราเหมือนเราต้องการอาศัย connection ความการรู้จักกันในในหมู่คนกองอะไรเงี้ยฮะแล้วรู้สึกเหมือนกับเออการการที่มันมีพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ครับมันทำให้เราได้มาเจอกัน มันไม่ใช่แค่แค่ในมอจัดกันในมอแล้วก็จบแยกย้าย แต่เราต้องการทำให้มันเกิด community เป็น community
มาร่วมงานวันนี้ค่ะว่ารู้สึกยังไง
เอาเลยต่อเลย
ค่ะก็รู้สึกว่าได้มาแลกเปลี่ยนวิธีทำหนังหรือว่าเอ่อแนวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าหลายอย่างได้มาเจอกันได้มาเจอแบบว่า หลายเขาเรียกว่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะแบบว่าจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปแล้วก็พวกหนูก็คือปีหนึ่งยังไม่เคยได้มากิจกรรมแบบนี้เท่าไหร่ค่ะพอมาแบบนี้ก็รู้สึกว่าเปิดโลกมากขึ้นค่ะได้มองมุมมองของคนอื่นมากขึ้นค่ะ
ครับของผมก็ เวลาวันนี้มาดูงานของมออื่นใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าแบบแต่ละมอมีสไตล์มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบเรามาเจอแบบวิธีใหม่ๆการทำงานแบบใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับมออื่น ในข้อผิดพลาดนะตรงไหนตรงไหนเพื่อมาปรับใช้
ครับก็วันนี้ตื่นเต้นมากครับ ก็วันนี้เหมือนได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่ามาได้มาเจอกัน